มาละสี่สี่ปีจริงเลยเกาะแคบเกาะป่าจริงปลาอ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีอีกสิท่านนี่กาได้ออกมาหาอยู่หาก,กินคือเก่าพี่น้องเลยมาเพื่อเดียวใ้วันนี้เลยมาตึกป่ายอยู่ในฝายนี่ อันนี้ฝ่ายหน้าหัวกระปูนี่คุยซื้อว่ามามาชุดนี้น้ำบกน้ำบกคักเลยพี่น้องฝ่าบอลลายดิตูกน่าจะได้ไวอยู่เราคอยว่าได้ห่านเห็นบอลบอลนะน่าจะปลาดุกกับปลาเข่งบอลแบบนี้นะฮอนโอ้ฮาอนเดี๋ยวค่อยจะนั่งเบิ้งปลาบอลก่อนเดี๋พี่น้องเบิ้งก่อนนะ มันนี่สายเดียวเดี๋ยวมันนี่เลยอนบอลนี่บักบอลก็บอลน,นี่ก็น่าจะปลาเข่งบอลแบบนี้นะตึกนี่ต้องตึกงมยังไงเลยปลาเขงนะ่งเลยปลาเขง่งปลาคอปลาลุกหันเห็นหมอกขึ้นแล้แถวนี้บอลดูแถวนี้นะบอลขวางนี่มันต้องติดน่น ไปลายไม้ตัวนี้แน่นอนต้องเอาไปลายไม้ตัวนี้ออกะเดี๋ยวค่อยจะเตรมลงคว้างแหก่อนมาหนิมันสิมานอยู่บ่สายเดียวมนี่อากาศกะถือว่ามาะเจาะนะกับการต้องน้ำน้ำนีำน,นะกาหฮอนคักเลยแหละ เน wow. uh. ี่ยได้บอหน่นเลยว้าโอ้ือจะไนี่บ่ ได้แล้วตัวหนึ่งปาาเค็งปาาเค็งนี่ปาาเค็งปาาเค็ง ปาแก่ก่อนอ่าตุ๊กสลามรอหน้ ลายนี่ปลาธรมารมชาติหลายปลาลูกปลาคอปลาเข่งหลาย,ลายขันตึงงมนะได้ขันตืงแก่นี่แง่ยไ่ได้ให้น้องเ่ะตื้งงมนะได้ไันเห็นแล้วเด็กตัวนึงนี่โอ้มีแต่สลามเด็กน้องเลยได้แล้วตัวหนึงนี่ปลาขาวได้ปลาขาว ไม้ถึงมัดปดชจะก่อนเลยปลดไม้อีกก่อนก็ได้ปลาเค็งลายๆนะฮะจะเห็นมีนูผัดเผ็ดนะผัดเผ็ดปลาเค็งรอบบึงง มันสลามนะโอ้โหมีข้าโกบแน่อี่นี่ตายแล้วสลามอยู่นี่ตายตายตายโอมฉลามแน่พี่น้องเลย มาแล้วมาแล้วปลาบุกอโ,โออยู่สลามปลาพเพื่อน,นพี่น้องไม่ได้ปลาพื่นี้มาดิปลาเพื่อนคือสีดำปลากลัาก๊มหมปลาเพื่อนี่น่ะได้ปลาดำได้ปลากั๊ม นี่มาแล้วมาแล้มาตัวนึงเ่ยปลาก้องก็มีเด้โอ้ยปลาคอบนขี้ตกมอล่ะ มีแต่ปลาขาวพี่น้องเลยปลาขาวน้อยนี่โอ้ยปีกน,นะหะชองโตครับ,รบเห็นไหมพี่น้องอืมตองปีงเส้นทังนั้นอืมอมปืปีงปีงปีงอืมอมอมอปีงกระลายขนาด ท่นได้ปเนื้อได้ไปเนื้อตัวเดียวนึงเก็บเอาปลาขาวก่อนปลาขาวนี่มื่อกี้เห็ดนน่ากินเนาะมีแต่ปีงยังเดียวแล้วปลานีเหดแล้วบอกยังอยู่ เวลายอยู่ปลานี้เลยปลาปลาขาวน้อยเลยเนี้ยปลาเงือกเลยปลาขาวน้อยก็เอาเหงาเลยคันนี้มันทึกปลาธรรมชาตินี่ ตื่นเลยยูน้องอุ้ยคนนี้เลยตื่ยยเนเลยยูปลา,ลปลานี่ไปเป็นมู่ในปลานี่วัด em <coughs> thả ล่มาก่อนผู้ชื่อว่าคือไดักปลาพินเ้า่าแกขึข้นนี้ก่อนตัวเดียวนะบ่ตัวเดียงง <c oughs> วบ่ Аа ти походро ирэвжээ. Опа, гэрэгт. Оо. ๋อพี่น้องเลยขอตัวหนึงนะ่งัะปากกระเดิดอถ้ามีเอาแล้วป้าปลาคือเก่าหมดทั้นแล้ว เดี๋ยวยางลาอบเบื่องป่ปาก่อนตามแขมนะปลาเนี้ยแต่แขน้รงตึกเม่ยตึกคือตะปานอ้อยนีแนวนี้ป่าอยู่นะสลามนี่ น,น,น,น้ำกัำลั่เลิกได้มองเลยล่ะเพ่อหัวเข้าซะเพ่อองกลางคานะปลามันยู่นี่ปลานะ ปลาขาวน้อยปลาขาวาน้อยปลาขาวาน้อยดูเห้ยยูติกปลากอมนแล้ว นี่แต่ปลาขาวทั้งเมดบ่ได้ปลาคอปลาดุกมันชนกิตต่มอมคอปลาดุกปลาเข่งหนึ่งปลานี่คะแนนมัน,มนมชนกิต่ม อูถทื่ลายมามีเห็นอ้อมดบอกนีปลาสี่ตัวซะนะมดท่อนาโนขึ้นแล้วนะเพีองเไปลูกปลาก็ได้หน่ะแหก็ขึ้นมาต่าละแกนไม้ละเดี๋ยวเข้าวงปลาก่อนลูกปลาผู้เดียวมีได้ปลาเยอะนี่คือหลายคนหนได้ปลาเยอะตัวเดียวซะนะได้สปักกับนี่กย์กย์เกยกยระปุกเข็มตัวนึง ปลาขาวปลาเคาตัวนึงปลานี่ขันตึกหลายคนนี่ได้พี่น้องเลยกว่าปลามันอยู่วนปลายแมักระสะหันต้องมีผู้ไหลไหลออกหลักตึกง่หลายคนได้ปลาเย,ยอะอันนี้ตึกผู้เดียวได้แต่ปลาน้อยไปไปหาเก็บผักเกษตรอันอยู่ฝ่ายนี้ดีกว่าเก็บผักเกษตรก่อนปลาก็จเงเหยียดเมนูไปเลยเราะกินนี่มือจ้ะ เวลาแลวพอล้หนึ่งกนเลยไปมือได้มดนี้เด้เดี๋ยวพบเดียวอยู่เพือนนละเดีเ่เมนูมาของเพือนเดี๋ยวนี้เท่าไรหนยหลายเติมเมนูตับมูตอนกระปิงปลาพม่ตน <c oughs> ตับมูตอนได้ปลาไม่ให้กิน,นเพื่นอนเมน่ ตอนมาฮอดก็พี่ใายพี่น้องบเบื่อจําปากเงิงก็ประคอหังวิน,นละ สาวเกิดปีระตมุ่ง อที่สี่ปิงต้องเลยสามปิงทั้งอีทคือตัวนี้จำจำมาปิงก่ไปแห่งบริจักโอ้โอ้ bây đi tụi, để mình lòm hùng con mà đi. ôi bực quá. Phải hèn cuột Quay hèn cho ơi เียงปลากะไใไมมดพี่น้องเยม่อจังหวะหน้าตัวนี้ก็เเขาแล้วกมดไฟมันแห้งปุ๋ดอ้เพิ่เอาไก่มาไก่มาครบอีกแลวพี่น้องเอยมืดละไก่ผูนเพ่งู้ดูมาครบสามผู้สี่ผู้มาคบจนมดย่มเิ้งปลาค่อยซุกเดี๋ยวค่อยตำหุงกันไปนี่ trời mặc cơ khơi xưa con

ở đấy ta con đéo là ho o pan nan ngọt chỉ thôi đi nó có tạ nhạt nó người

ามามาก้อ <c oughs> นกุ้งใช่มีนปลาอันไก่ในขันตงกุ้งวันนีหน่หลายวันข่งเขาละเขาเหรอขอบรุณิระตพี่

ก็งาไก,ไกแ่แจ้งไว้ก่อนนีู่มาดิดีไม่เหรอตอนนี้การกินข้าวกินน้ำอิ่มไปที่เรียบร้อยนะคอยกาจะได้ผลงอานปิดคลิปลงชั้นนี้ละของโค้กขอบเจอนำ้ำพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามชมทิ้หน้ากา,นนาหน้าพอได้ไหมขอบเจอลาเดอร์นะวอวอดีๆดีที่ละ่ละขอบเอล<ะ>่าอกระเบิ้ลทีล่ะขอบเจอลายเดอร์ที่ที่เฮามาเบิ้ง คลิปคอยเดินนะก็เอออะไรก็เขาบังคลิปไว้น่ะเดี๋ยวพบเดี๋ยวไม่เด้อบ๊ายบายดิฉันบายบายเป็นบอ